สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้เก๋ไปเปิดตู้เย็นนะคะ เห็น บักอื้อ หรือว่าฟักทองนะคะ เก๋สิมาเฮ็ดของหวานค่ะพี่น้อง เพราะว่ามันมันเน่าเครื่องนึงแล้ว มันเน่าหม้องนี้เพราะว่ามันอยู่ในตู้เย็นโดนนะคะบัดนี้เก๋สิมาเฮ็ดของหวานคือปอกเปียก เฮ็ดเฮ็ดของหวาน คือว่าเชื่อมนะคะ ก่อนอื่นเราก็ต้องปอกเปลือกก่อน ปอกเปลือกก่อนค่ะ นี่ แต่มันดีอยู่พี่น้อง การปอกเปลือกค่ะปอกเปลือกออก นะคะปอกเปลือกออกประมาณจังซี่ค่ะพี่น้องเดี๋ยวเก๋ปอกมาส่วนก่อนเด้อ ค่ะพี่น้องปอกเปลือกออกแล้วนะคะเราก็จะมาทำการหั่นค่ะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ประมาณนี้ค่ะ ยาวเลย มันยาวเลย นี่นะคะพี่น้องหั่นเป็นชิ้นเล็กๆจังซี่นะคะ เดี๋ยวสิหั่นแล้วก่อน พี่น้องคะหั่นแล้วจะเป็นจังซี่จังซี่ค่ะเป็นชิ้นเป็นชิ้นแล้วเก๋จะไปแช่น้ำเกลือนะคะ ค่ะพี่น้องเก๋เว้าผิดแช่เกลือพะนะแช่น้ำปูนซั่นดอก แช่น้ำปูนค่ะเราต้อง แช่น้ำปูนนะคะเอาปูนลงไปค่ะ ที่ประมาณยี่สิบนาทีแล้วก็มาล้างออกนะคะ ปูนแดงนี่ค่ะพี่น้องสามารถทาตรงยุงกัดหรือว่า มันเป็นตุ่มเป็นหยังทาได้นะคะ เนี่ย เดี๋ยวเราแช่ไว้ประมาณ สิบนาทีหรือห้านาทีค่ะ ในขณะที่รอนะคะเราก็ต้มน้ำไปถาเลยค่ะพี่น้อง ต้มน้ำ
คือของหวานที่เนี่ย หรือจำบ่
ของหวานบักอือ เพื่อเทียดยังน่ะ
เอาเมื่อก่อนสุดทอดป่าป่าที่ไหน
โอ้นี่ตู้เย็น ล้างจักสามน้ำค่ะพี่น้อง
เอาลงเลยเดี๋ยวบอกหน่วย
ลงเลย อันนี้น้ำก็เดือดแล้วเขาก็
เลือดอันสัญญาเขาก็เต็มแล้วแต่สัว
กระเทย นับหนึ่งขอดสามได้ปะ แล้วพี่น้องตอนนี้เฮากะ น้ำเดือดแล้วเนาะค่ะเฮาก็เอาน้ำตาลลงไปเลยนะคะโอ้ยโอ้ยโอ้ย เอาน้ำตาลลงไปเลยค่ะ ทั้งคุณเพื่อนสาวกับทอดปลานะคะวันนี้เสียดเมนูกับเขาคือฉู่ฉี่ปลาทอดนะคะ อันนี้เช็ดไว้ถ้าไปใส่บาตรมื้ออื่นน้ำ มันค่ะ ปลาสุกแล้วค่ะพี่น้องปลาสุกแล้วนะเอาเอานะ ปลาที่เวียดนามขึ้นหนาจะของแต่ว่า เดี๋ยวเราจะมาทำขั้นตอนนะคะการทำน้ำจิ้มนะคะ โอ้ยค่ะพี่น้องใส่กะทิลงไปเลย ครึ่งกล่องนะคะ เป็นอันเสร็จค่ะ ว้าว น่าอร่อยจัง แซ่บ เวอร์ ต่อจากนั้นเราก็เอา น้ำมันที่อันนี้ออกนิดนึงนะคะ ออกนิดนึงค่ะ ผัดจงว่าน้อยนึงค่ะพี่น้องพอติด อันนี้เขาก็ไว้จะทอดอย่างอื่น เปิดไฟค่ะ อันนี้ลงค่ะ แกง ที่แกงผสมน้ำด้วยค่ะพี่น้อง ผัดให้หอมนะคะ ทำการปรุงค่ะพี่น้องใส่น้ำตาล สี่ตอน แล้วก็นัวก่อน ผงชูรส ผัดให้เข้ากัน ชิมค่ะ เริ่มได้ที่แล้วค่ะ ต่อจากนั้น ใส่กรูดลงไปค่ะ ก็จะเอาปลาที่เราลวกนะคะ เอาลงคลุกเลย มันเป็นพริกแกงแบบว่าน้ำมันเป็นพริกแกงดำเนี่ยพี่น้องมันก็เลยเป็นสีนี้นะคะถ้าแม่นพริกแกงแดงคือสิแซ่บ เกือบเกือบปลาโดด แล้วเราก็มาตักใส่ภาชนะ ที่เราเตรียม เสร็จแล้วค่ะฉู่ฉี่ปลา อร่อยอร่อยค่ะ โอ้ยในลูกก็งามแต่พี่น้อง โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องสุขุทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากพี่น้องไว้ ชมนี้แล้วค่ะสำหรับคลิปนี้แล้วค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะขอบคุณพี่น้องสุขุทุกคนค่ะอย่าลืมกดนิ้วโป้ให้กีน้ำเนเด้อแล้วก็กด subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่กดแล้วแล้วก็ขอบคุณพี่น้องที่บ่กดขามโฆษณาเด้อจ้าเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าจ้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนจ้าบ๊ายบายไปแล้ว